แค่ขยับตัวไม่กี่ทีได้เงินเป็นล้าน เมื่อหลายสิบปีที่แล้ว มีเรือรบลำใหญ่ลำหนึ่งมีแสนยานุภาพมาก แต่อยู่มาวันหนึ่งเรือรบที่แข็งแกร่งนี้กลับสตาร์ทไม่ติดนายพลกลุ้มใจมาก สั่งให้ช่างเก่งๆมารวมตัวกัน แต่ผ่านไป 2 อาทิตย์ก็ไม่มีใครซ่อมได้ ในขณะที่นายพลกำลังสิ้นหวัง นายช่างคนหนึ่งก็บอกว่าถ้าเป็นอาจารย์ของเขา เขามั่นใจว่าอาจารย์ของเขาซ่อมได้แน่นอน แล้ววันต่อมาอาจารย์ช่างในตำนานก็มาถึง อาจารย์ช่างเดินดูเรือรบที่จอดอยู่ตรงท่าเรืออย่างเงียบๆ และหลังจากนายช่างเดินรอบเรือได้พักใหญ่ ๆ เขาก็ได้เปิดกระเป๋า แล้วหยิบค้อนอันหนึ่งขึ้นมา เขาเอามือจับไปที่เครื่องยนต์ พร้อมกับเคาะก้องก้องก้องพร้อมส่งสัญญาณ คนที่อยู่ห้องบังคับการก็สตาร์ทเรือ เรือติดเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม พร้อมกับเสียงเฮจากกองเชียร์ นายพลดีใจมากๆ จึงได้รีบมาคุยกับนายช่างว่าอยากจะเรียกเท่าไหร่นายช่างเรียกมาเลย นายช่างชราพูดนิ่งๆกับนายพลว่า 10,000 เหรียญครับนายพล ซึ่งนายพลฟังก็เงิบมาก เพราะ 10,000 เหรียญในยุคนั้นเท่ากับ 1 ล้านบาทในสมัยนี้เลยทีเดียว ไม่ใช่ว่าข้าไม่ยินดีจ่ายนะ เพราะบอกไปแล้วว่าจะจ่ายแน่นอน แต่ข้าอยากให้นายช่างใหญ่ลองใคร่ครวญดูสักนิดว่าแค่เคาะเรือหมุนๆน็อตสองสามที จะเรียก 10,000 เหรียญจากกองทัพเรือ ท่านว่ามันสมควรแล้วหรือ นายช่างชาราก็ยิ้ม พร้อมพูดกับนายพลว่า ถ้านายพลอยากจะคิดผมแค่ค่าเคาะเรือ นั่นก็แค่1เหรียญครับ แต่รู้ว่าต้องเคาะตรงไหนของเรือ ต้องเคาะแรงขนาดไหน และจะทำยังไงให้สตาร์ทเครื่องติด ตรงส่วนนั้นค่าใช้จ่าย 9,999 เหรียญครับ อย่าดูถูกผู้เชี่ยวชาญและประสบการณ์ทำงานของเขาครับ ถ้าคุณไปเจอคนที่เขาทำงานยากๆ แล้วเสร็จภายในชั่วโมงเดียว นั่นแปลว่าเขาอาจจะใช้เวลาหลายปี หรือบางคนอาจจะเป็น 10 ปี เพื่อฝึกฝนวิธีที่จะทำให้งานนั้นเสร็จภายในชั่วโมงเดียว จงจ่ายเงินซื้อประสบการณ์ของเขา ไม่ใช่ชั่วโมงการทำงานของเขา เพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณคาดหวังคือผลลัพธ์ของงานที่คุณได้รับ และปัญหาที่ถูกแก้ ให้เกียรติค่าความรู้และวิชาชีพของผู้อื่นนะครับ